ชุดเหรียญที่ระลึกทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ประกอบไปด้วยเหรียญผลิดอก ภาพลายเส้นรูปดอกไม้ผลิดอกสื่อถึงการเริ่มต้นอย่างสวยงามของปวงชนชาวไทยทุกคน ผลิตด้วยวัสดุโลหะผสมสีเงินค่ะ Composite material medal is a representation of flourishing concept which translates into the beginning of new flourishing Thai life cycle. เหรียญออกผลค่ะภาพลายเส้นรูปต้นไม้ออกผล สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นแผ่นดินไทย ผลิตด้วยวัสดุเงินแท้ขัดเงา ลงสีชมพูด้านหน้าค่ะ Silver medal is a representation of fruitful concept where communities has lived their life blissfully. เหรียญร่มเย็นลายเส้นรูปต้นไม้ใหญ่ผลิดอกออกผลสื่อถึงความร่มเย็นเป็นสุขของประสบนิกรชาวไทยภายใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผลิตด้วยวัสดุทองคำแท้เคลือบบนโลหะผสม Gold medal is a representation of peaceful society. เหรียญคู่ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน การผลิตในครั้งนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดที่จะผลิตเหรียญที่ระลึกทรงพระเจริญยิ่งยืนนานให้มีขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถผลิตจากเครื่องตีตราเหรียญด้วยระบบไฮดรอลิกที่มีน้ำหนักสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัน เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวในโลกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นครั้งแรกที่มีการผลิตเหรียญที่ระลึกคู่ขนาดใหญ่เพื่อเทิดพระเกียรติในหลวงของเรา ผลิตเพียงคู่เดียวในโลกและขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ Pair of the Long Live the King Memorial Medals were initiated from the conceptual idea of creating a biggest version of memorial medals. The minting machine can handle with one thousand two hundred fifty tons hydraulic press to honor His Majesty King. This is considered to be the first time in minting a pair of the biggest one of a kind. His Majesty King Bhumibol Adulyadej Memorial Medals as the showpieces to be bestowed to the king, the fine detail and medal could be noticed easily without a magnifying glass. The medal also emphasizes on having satin engraving and the pattern in there, because even in the bigger version, they are executed in a very delicate way. เหรียญคู่ค่ะประกอบไปด้วยเหรียญเงินใช้วัสดุเหรียญเงินสเตอร์ลิงหนัก หนึ่ง กิโลกรัมเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร เหรียญทองใช้วัสดุทองคำแท้เคลือบบนเงินสเตอร์ลิงหนัก หนึ่ง กิโลกรัมเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตรค่ะ The pair set composed of two of a one kilogram medals, the sterling silver and the gold plated of sterling silver, each with ten centimeters in diameter. และในโอกาสนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับนางแบบและนายแบบรับเชิญของเรานะคะ คุณ Yaya Urassaya สเปอร์บันและคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คณาร